จะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกัน
เครื่องดื่มคอมมานโด ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำกี่วิกฤตก็รอด เครื่องดื่มคอมมานโด
ครับวันนี้ผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ นี่คือหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นกูจะให้มึงรวยนะครับ เป็นรุ่นที่ทุกคนต้องมีนะครับ มีแล้วท่านจะได้ร่ำรวยแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ รุ่นนี้หาตามเพจของกูจะให้มึงรวยได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ รับรองว่าทุกคนได้ไปแล้วรวยทุกคนนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ รุ่นกูจะให้มึงรวยเอาไปเลยครับเอาไปเลย
จะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกัน
เครื่องดื่มคอมมานโด ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำกี่วิกฤตก็รอด เครื่องดื่มคอมมานโด